ตกไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็ตอนดึกๆนะครับได้ยินเสียงฝนเปาะแปะเปาะแปะแต่ไม่มีฟ้า มีแต่เสียงฝน เบาบางไม่หนักเหมือนกับเมื่อคืนก่อน เช้าวันนี้ อากาศก็ยังคลุมเครืออยู่ แสดงว่า <coughs> ในตอนบ่ายตอนค่ำ อาจจะมี ฝนมาตามนัด ซึ่งในตอนนี้ ฝนจะชุกสักหน่อย เพราะเป็นช่วงปลายฤดูฝน แล้วก็เป็นช่วงปลายฤดูพายุไต้ฝุ่น จากแปซิฟิก ทะเลจีนใต้ ที่จะพัดเข้ามาทางฝั่งเวียดนาม แล้วก็ข้ามเทือกเขาอันนัม มายังบ้านเรา ไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ <coughs> จะบ่ายโฉมหน้าขึ้นไปทางด้าน เกาหลีขึ้นไปทางด้านนู้น แต่ก็มีอิทธิพลที่ทำให้ฝนตกชุก ทางด้านบ้านเรา ซึ่งทำให้น้ำท่วมหลายจังหวัดเลยทีเดียว เพราะฝนที่ตกมาไม่ลืมหูลืมตาไม่หยุดไม่หย่อนหลายวันเนี่ยนะครับ น้ำป่าก็จะไหลมา ลงสู่แม่น้ำปิงลงสู่แม่น้ำ อิงแม่น้ำยม ทำให้เกิดน้ำท่วมล้นตลิ่งขึ้นมา การแก้ไขนั้นทางการก็ โดยเฉพาะในรัฐบาลของ ท่านนายกทักษิณ จะมีการแก้ไขไม่ให้น้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปี จะมีการแก้ไขในระยะยาว ซึ่งในจำนวนนั้น ก็จะมีการ สร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ก็มีคนพูดกันไปต่างๆนานา ผู้ที่เป็นผู้บริหารในปัจจุบันนั้น คงจะลืมไปแล้วว่า ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขามีโครงการอิงยมมาแล้ว และได้ถูกระงับไปเมื่อสมัยรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เพราะเห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นเก็บใส่ลิ้นชักไว้ก่อน แต่ตอนนี้ <coughs> มันมีความจำเป็นครับเพราะว่า ป่าแถบจังหวัดแพร่นั้น เหลือแต่ตอ ไม่มีอะไรที่จะ ซึมซับน้ำเอาไว้ให้ไหลลงมาช้าๆมันก็เหมือนเทน้ำลง กระบอก ไหลลงมาเชี่ยวกราก ทำให้เมืองแพร่นั้น มีน้ำท่วม จนกระทั่งเป็นที่เสียหายเรียกว่า <coughs> ท่วมกันทีหนึ่งกวาดไปทั้งหมู่บ้านอย่างที่เรารู้ๆกัน ก็เป็นเพราะเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ท่านคงจะจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ มีรับสั่ง ใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาในปีหนึ่งสองสามปีมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่ศาลาดุสิดาลัย มี รับสั่งถึงเขื่อนแก่งเสือเต้นเหมือนกัน ซึ่งอยู่ในจังหวัดแพร่ และได้ ทรงเรียก ผู้ว่า จังหวัดแพร่ซึ่งในตอนนั้นผู้ว่าจังหวัดแพร่ไม่มา มีแต่รองผู้ว่า เป็นการ รับสั่งถึงเขื่อนแก่งเสือเต้น ในตอนนั้น แล้วก็ในตอนหลังก็เงียบหายไป ก็มา มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เกิดขึ้น และก็จากการที่ ทรงมีพระราชดำริ และ มีการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นมานี้ ก็ทำให้ เป็นการพิสูจน์ว่า เขื่อน ทั้งหลายแหล่ ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ได้มีโครงการนั้น เป็นเขื่อนที่ ยังประโยชน์ บรรเทาอุทกภัย ได้อย่างจริงจัง ในตอนนั้นเขื่อนแก่งเสือเต้นไม่ได้สร้าง มาสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งเป็นเขื่อนสุดท้าย ที่จะรับน้ำจากแม่น้ำป่าสัก <coughs> และทางแม่น้ำ ทางด้านนี้ ไม่ให้มาท่วมกรุงเทพทางด้าน แม่น้ำ ลพบุรีเข้ามา ไม่ให้ท่วมกรุงเทพได้ เป็นผลสำเร็จ ตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่แถว แม่น้ำยม สุโขทัยท่วมทุกปี ก็มีการรื้อฟื้น ว่าจะต้องหาวิธีการ ที่จะแก้ไขไม่ให้ น้ำท่วมสุโขทัยซ้ำซาก ลองไปเปิดดูนะครับ โครงการอิงยมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นนะ <coughs> ยังอยู่ในลิ้นชัก ลองเอามาดูก็แล้วกันเพราะว่า โครงการนั้น มีแก่งเสือเต้นอยู่ด้วยครับ ไม่ต้องไปศึกษาใหม่หรอกครับเพราะของเก่าเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว เอาเงินจากธนาคารโลกมาทำจนกระทั่งเป็นพิมพ์เขียวทำเป็น time frame ถ้าผมจำไม่ผิด เขื่อนที่จะสร้างในโครงการอิงยมนั้น จะเสร็จเรียบร้อยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ ได้ถูกยับยั้งเอาไว้ตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลของท่านนายก เปรมติณสูลานนท์ ก็เลยค้างเติ่งอยู่ครับ น้ำก็ท่วมซ้ำซากอยู่เป็นประจำทุกปี มาถึงรัฐบาลนี้ <coughs> เป็นรัฐบาลที่เอาจริงเอาจัง ก็เชื่อว่าโครงการ ป้องกันน้ำท่วมซ้ำซาก ในลุ่มแม่น้ำยม โดยเฉพาะสุโขทัยสวรรคโลกนี้คงจะ ได้รับการ มาปัดฝุ่น แล้วก็ดูว่า สมควรจะ ทำประการใด ที่น่าเสียดายก็คือในสมัยนั้นไม่มี เอ็น จี โอ ครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปด นั้นไม่มี เอ็น จี โอ ทำสะดวกที่สุด ค่าก่อสร้างก็ถูก แต่พอมาตอนหลังมี เอ็น จี โอ เข้า มันก็เลยทำให้การที่จะทำอะไรต่างๆนานานี่ ถูกขัดขวางมาโดยตลอด น้ำท่วมซ้ำซากนี่ที่จริงเนี่ยชาวบ้านนะควรจะถาม เอ็น จี โอ ว่าไอ้ที่คัดค้านไม่ให้สร้างเขื่อนเนี่ย ฮะ แล้วมีทางแก้ไขยังไงบ้างถามเขาดูสักหน่อยหนึ่ง เราก็จะได้รู้ ไม่ใช่ตะบึงตะบันค้านกันตะบึงตะบอนดูตลอดอย่างนี้ มันก็เสียประโยชน์ของประเทศชาติ น้ำท่วมเนี่ยคนเดือดร้อนกันเหลือเกิน ถ้าใครไม่เคยโดนน้ำท่วมจะไม่รู้หรอกครับ เผอิญผมเองนี่อายุมันมากพอที่จะพบน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า น้ำกัด เท้าโอ้โห ลำบากลำบนซะเหลือเกินอะไรก็ไม่มีกิน มีแต่ถั่วงอกซึ่งเพาะได้แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว จนกระทั่งรัฐบาลจอมพลป.ในสมัยนั้น สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ส่งเสริมให้คนขายก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว มีเพลงที่ครูนาถถาวรบุตรแต่งขึ้นเป็นเพลงก๋วยเตี๋ยว ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นวงดนตรีที่ครูนาถเป็นผู้ควบคุมวง ได้แต่งเพลงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ให้คุณปิติเปลี่ยนสายสืบ เป็นผู้ร้อง ผมยังจำได้ จะร้องให้ฟังก็ได้ ก๋วยเตี๋ยว ไทยปรุงรสอร่อยสะอาดงามขายตามระเบียบดี ก๋วยเตี๋ยว นี่แหละครับ คุณปิติเปลี่ยนสายสืบเป็นนักร้องอยู่ที่วง ดนตรีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในครั้งกระนั้นได้ร้องเอาไว้ และคุณปิติในตอนหลังได้ผันชีวิตเป็นนักการเมืองและได้เป็นสสอยู่ดูเหมือนจะสมัยหนึ่งนะครับ รุ่นราวคราวนั้นก็คงจะ จากกันไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ข่าวคราวของคุณปิติเปลี่ยนสายสืบเลย เผอิญผมในตอนนั้นเป็นเด็กหนุ่ม ก็ยังจำอะไรต่ออะไรได้มากอยู่ นั่นก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟัง ว่าน้ำท่วมกรุงเทพ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นั้น มีสภาพยังไง แล้วในตอนหลังก็ท่วมเรื่อยๆกันมา มีอยู่ปีหนึ่ง ท่านคงจำได้ว่าคุณธรรมนูญเทียนเงิน ซึ่งเป็นผู้ว่ากทมนั้น ถลก กางเกงมาเข็นรถ ที่ โดนน้ำท่วมแล้วก็ตายอยู่กลางถนน เป็นภาพที่ฮือฮาน่าดูมาก คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงมือมาเข็นรถที่ตายอยู่ใน น้ำบนถนน ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่า จะมีการแก้ไข เรื่องการ ปัญหา อุทกภัย ในลุ่มแม่น้ำยม อย่างแน่นอน ทุกวันนี้ทำอะไรรวดเร็วครับ ไม่เงื้อง่าราคาแพงอีกต่อไปแล้ว นี่ก็ เป็นเรื่องที่ดี ผู้ซึ่งเดือดร้อน เป็นประจำทุกปีทุกปีก็จะได้ค่อย ลืมตาอ้าปากขึ้นหายใจโล่งอกโล่งใจขึ้นอย่าง เต็มที่ในอนาคตอันใกล้ ก็คุยเรื่องน้ำท่วมมานี่ก็ไม่เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าคนที่ไม่เคยโดนน้ำท่วมจะไม่รู้หรอกครับ ว่ามันลำบากยากแค้นแค่ไหน ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง ว่าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ขนาดโดนน้ำท่วมขัง ขนาด ไม่ถึงอกไม่ถึงคอไม่ถึงมิดหัว ก็ยังเดือดร้อน ร้องแรกแหกกระเชออยู่ตลอดเวลา แต่พี่น้องต่างจังหวัดของเราเนี่ยที่โดนน้ำท่วมทีนึงตั้งห้าเมตรจนกระทั่งถึงหลังคาบ้านอย่างนี้เขาจะเดือดร้อนมากกว่าเราแค่ไหน จริงไหมครับ เอาละครับเมื่อวานนี้ ผมไป แถลงข่าว ของมูลนิธิอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งเป็นการแถลงข่าว เรื่องของ การ บิน ย้อนเส้นทางประวัติศาสตร์โดยเครื่องบินนางสาวสยาม เครื่องบินนางสาวสยามนี้ <coughs> เป็นเครื่องบินเมื่อเจ็ดสิบเอ็ดปีก่อนที่คุณเลื่อนพงโสพล ได้นำเอาเครื่อง Travel Air สองพัน ที่ซื้อมาด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองจากอเมริกา วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนคุณเลื่อนบินเดี่ยว ด้วยเครื่องยนต์ เครื่องเป็นเครื่องบิน ปีกสองชั้นเครื่องยนต์เดียว อุปกรณ์การวัด เครื่องบินไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งการวัดความสูงก็ไม่มี altimeter ไม่มี อาศัย แผนที่ไม่ใช่แผนที่ของบินด้วยนะครับแผนที่แอตลาสเนี่ย คุณเลื่อน ด้วยความอัจฉริยะ ส่วนตัว ที่เป็นทั้งช่าง เป็นทั้งนักบิน ได้บินฝ่าฟันอุปสรรคไปจนกระทั่งถึงสัวเถาเป็นผลสำเร็จ โครงการเดิมน่ะจะไปถึงเซี่ยงไฮ้ด้วยซ้ำไปแต่ตอนนั้นญี่ปุ่น พิพาทกับจีนมีการรบกันอยู่ ไม่สะดวกทางจีนเขาบอกอย่าบินไปเลย ให้มาหยุดยั้งอยู่แค่สัวเถานี่แหละ มันห่างไกล ดินแดนที่เขากำลังสู้รบกันอยู่ คุณเลื่อนทำสำเร็จครับ แล้วบินกลับมา แต่ในสมัยนั้น การสื่อสาร ออกไปทั่วโลกเนี่ย ยังเป็นแบบเดิม ยังมีโทรเลข ไม่ได้มีสารสนเทศเหมือนอย่างในปัจจุบัน ข่าวคราวก็เลย อยู่ในวงแคบๆแต่ก็เป็นข่าวที่ฮือฮามาก ที่ คนเอเชีย สามารถบินข้ามน้ำข้ามทะเล ด้วยเครื่องบินเล็กๆ เป็นผลสำเร็จ เหมือนกับชาลส์ลินเบิร์ก บินเครื่องบินที่ชื่อว่าเซนต์หลุยส์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาอย่างยุโรปเป็นผลสำเร็จ นั่นเขา เป็นฝรั่ง แล้วก็ มีคนรู้จักกันมากเป็นประเทศใหญ่ ก็เลยทำให้การบินข้ามน้ำข้ามทะเลนั้น ได้รับการ รู้กันทั่วไป แม้กระทั่งทางเอเชียของเราเราก็ได้ทราบ แต่คุณเลื่อน ได้บินฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆนานา เหมือนกับชาลส์ลินเบิร์ก แถมยังจะลำบากกว่าด้วย แต่ก็ไม่ได้รับการ แจ้ง ข่าวไปทั่วโลกเหมือนกับชาลส์ลินเบิร์ก ทางมูลนิธินั้นก็มีโครงการที่จะบินย้อนเส้นทางประวัติศาสตร์เพื่อรักษาตำนานนี้และ เป็นการ ทำให้โลกได้ทราบถึงศักยภาพ ของ การบินของไทย เมื่อ แปดสิบ ปีก่อน นั่นก็เป็นเรื่อง ของมูลนิธิ ที่จะสร้างเครื่อง นางสาวสยามขึ้นมาใหม่ จากโครงสร้างเดิม การบิน ได้มีทดสอบกันมาหลายต่อหลายครั้ง แต่เนื่องจาก เครื่องบินนั้น เป็นเครื่องบินที่มีอายุนานเต็มทีแล้ว นับตั้งแต่สร้างเครื่องบิน Travel Air สองพัน มา และก็คุณเลื่อนซื้อมา ด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองนั้น ก็เป็นเวลาตั้งแปดสิบปีแล้วนะครับ เมื่อนำเอามาบินก็มีอุปสรรค ทางมูลนิธิจึงได้สร้างเครื่องบินขึ้นมาเหมือนกันเปียบเลยทีเดียว แต่ได้ใช้ เครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งมีการพัฒนาดีกว่าเครื่องยนต์เมื่อแปดสิบปีก่อน แล้วก็ขณะนี้ ได้สร้างและทดสอบการบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการบินย้อนเส้นทางประวัติศาสตร์นี้ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าว ถึงกิจกรรมที่จะทำในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน ในวันอาทิตย์ที่ จะถึงเนี่ยนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ท่านก็เปิดราย รายการครอบจักรวาลทางสถานีโทรทัศน์ช่องห้าสนามเป้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ดูท่านจะได้ทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้โดย ละเอียดและชัดเจนครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับรายการครอบจักรวาลไม่มี รายการเที่ยวแอฟริกาใต้นะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ยกรายการให้แก่ มูลนิธิ อนุรักษ์และพัฒนาอากาศยาน ในพระบรมราชูปถัมภ์ จะได้มา มีเรื่องเกี่ยวกับ การบินย้อนเส้นทางประวัติศาสตร์ แล้วก็มีเรื่องของร้อยปีการบินโลก ซึ่งพี่น้องตระกูลไรท์ ที่อเมริกาคิดค้น เครื่องบิน บินขึ้นบนสู่อากาศบนอากาศได้ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นปีที่ครบรอบ การบินของโลก พอดิบพอดี ทุกหนทุกแห่งมีการเฉลิมฉลอง รวมทั้งเมืองไทยเราด้วย ทางมูลนิธิอนุรักษ์พัฒนาอากาศยานไทย ก็ได้ร่วมกับทางด้านกองทัพอากาศ มีการเฉลิมฉลอง เช่นเดียวกับ ประเทศต่างๆ กำหนดการนั้น ก็จะมีในวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดตุลาคม จะมีการบิน ของเครื่องบิน รุ่นเก่า ของกองทัพอากาศที่ปลดประจำการแล้ว แต่มูลนิธิอนุรักษ์พัฒนาอากาศยานไทย ได้ขอรับมาฟื้นฟู เครื่องบินเหล่านั้น ให้กลับขึ้นมาบินได้ใหม่ หลายแบบด้วยกัน ทาง ไฮไลท์ของงาน ก็คือเครื่องบินแบร์แคท ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ เมื่อห้าสิบปีก่อน ที่บินเร็วที่สุดมีสมรรถนะที่ดีที่สุด แบร์แคทนั่นคือหมีแมว เครื่องบิน ชุดที่เราได้รับเข้ามาประจำการนั้น เป็นเครื่องบินจาก เครื่องบินในเรือบรรทุกเครื่องบิน พับปีกได้ที่เรียกกันว่า Hellcat Bearcat หมีแมวเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินที่ มีอานุภาพมากที่สุดในครั้งกระนู้น แล้วก็มี นักบินซึ่งถือได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลของเรา สองท่าน คือพลอากาศเอกคำรณลีลศิริและพลอากาศเอกเฉลิมทีวเวช พลอากาศเอกคำรณนั้นท่าน ถึงแก่กรรมไปก่อน และก็เมื่อ เดือนก่อนนี่เอง พลอากาศเอกเฉลิมทีวเวชก็ถึงแก่กรรมตามไป ไม่ทันได้เห็น เครื่องบินแบร์แคท ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับฝูง และเป็นหัวหน้าหมู่ ในการบินผาดแผลง ด้วยเครื่องบิน แบร์แคท เป็นหมู่สาม เป็นผลสำเร็จ ท่าน ล้มป่วยลง ท่านก็ รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นบิน เพราะว่าทางมูลนิธินี้ได้ร่วมกับบริษัทกรามาน ทำเครื่องบินจาก ต้องเรียกว่าซากเครื่องบินเดิม ของกองทัพอากาศเรา ให้กลับมาบินใหม่ได้เวลานี้ ได้ทำสีอยู่ที่ อู่ตะเภา แล้วในวันที่เก้า ก็จะนำมาที่ ดอนเมือง วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดก็จะขึ้นบิน เป็นการบินด้วยเครื่องบิน ที่มีภารกิจอย่างเดียวกันแต่เป็นเครื่องบินใบพัด แล้วก็มีเครื่องบิน รุ่นใหม่สมัยใหม่ ที่เป็นเครื่องไอพ่น หรือเป็นเครื่องที่รุ่นใหม่ แต่มีภารกิจ อย่างเดียวกัน จะบินคู่กันไป คือบางแบบก็คือปู่บินกะหลาน หรือ พ่อบินกะลูก อย่างเช่น ไฮไลท์สำคัญก็คือ แบร์แคท ที่บริษัทกรามานสร้าง จาก โครงสร้างเดิมของเรา ลำเดิมของเรา ให้มาบินใหม่ได้ ใช้เวลาแปดปี นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินจะบินแบร์แคท ที่ ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นี้ คู่กันกับน้องชาย <coughs> คือนาวาอากาศเอก ชัยฤกษ์ ดิษยสรินหรือตาย ซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบินหนึ่งโคราช บินเครื่อง เอฟ สิบหก จะบินคู่กันไปครับ <coughs> เป็นภาพที่น่าดูมาก แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในการเฉลิมฉลองร้อยปีของการบินโลก ก็จะมี Red Arrow เป็นเครื่องบินผาดแผลง ของสหรัฐอเมริกา มาร่วมบินด้วย เสียดายพลอากาศเอกเฉลิมทีวเวช ท่านอยู่ไม่ทันที่จะได้เห็น เครื่องแบร์แคทที่เป็นที่รักของท่าน ขึ้นบิน ท่านเป็น ผู้บินผาดแผลงหมู่สาม ด้วยเครื่องแบร์แคท ผู้ที่บินหมายเลขสาม คือพลอากาศตรีทศพลศรีสุรไกร หรือชื่อเดิมว่าเสวตสิน ท่านยังอยู่ครับ เมื่อวันที่พระราชทานน้ำอาบศพ พลอากาศเอกเฉลิมทิวเวชที่วัดพระศรีมหาธาตุ คุณทศพล ก็ได้มายังแข็งแรงอยู่ หนุ่มแน่นมาก ถึงแม้อายุจะเจ็ดสิบแปดแล้วดูแล้วก็เหมือนเราๆหกสิบแปด คุณทศพลนี้เป็นนักบินที่มีฝีมือดี และตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการมาตั้ง สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเขียนหนังสือ ลงในหนังสือแทงโก้ อยู่โดยตลอดเลยทีเดียว ก็ต้องคอยนะครับวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ที่ดอนเมืองนี่แหละ จะมีการบิน ที่หาดู ได้ยากที่สุด ในการฉลองร้อยปีการบินโลกครับ นี่ก็เรียนให้ได้ทราบมาว่า ในวันอาทิตย์นี้อย่าพลาดเปิดรายการ ครอบจักรวาลทางสถานีโทรทัศน์ช่องห้าสนามเป้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านก็จะได้ทราบรายละเอียด นอกเหนือจากที่ผมคุยให้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องแอฟริกาใต้เนี่ยเรายังมีอีกตั้งสองตอนหรือสามตอนนะ ก็จะทยอยออกมา แต่ผมก็จะเขียนลงใน Sunday Special ใน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เรื่องของแอฟริกาใต้ที่น่ารู้ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าแอฟริกา คนส่วนใหญ่จะร้องยี้ อะไร น่าเที่ยวเหรอ โอ้โหอันตรายจะตาย มีอะไรมีแต่สัตว์มีแต่ป่า ความแห้งแล้งแถมยังมี ต้นตอของโรคเอดส์อยู่ที่แอฟริกาด้วย นั่นเป็นความเข้าใจผิด แอฟริกาใต้เนี่ยนะครับ มีหลายส่วนที่ยังเป็นป่าดงพงพี ยังเป็นสถานที่แห้งแล้ง ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับความเจริญ นะ แต่ก็มี บริเวณ ในทวีปแอฟริกา ตอนปลายโต่งของทวีปที่แหลมกูดโฮป ซึ่งเป็นประเทศแอฟริกาใต้ ประเทศนี้มีความเจริญมา กว่าสามร้อยปีแล้วครับ เพราะว่า คน ดัตช์หรือคนฮอลแลนด์ ได้อพยพ ไปขึ้นฝั่งที่แหลมกูดโฮป แล้วก็ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็น ผู้อพยพรุ่นแรก เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน รุ่นราวคราวเดียวในสมัย อยุธยานั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็มีฝรั่งเศส ต่อจากฝรั่งเศสก็มี อังกฤษ ซึ่งเข้าไป ที่แอฟริกาใต้ แล้วก็ ยึดครอง เป็นอาณานิคม เป็นผู้ที่ไปค้นพบเหมืองทองอะไรต่ออะไรต่างๆนานา จนกระทั่งทำให้แอฟริกาใต้เนี่ย เป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง ไม่แพ้ทวีปยุโรป ถ้าท่านได้ติดตามดูรายการ แอฟริกาใต้มาโดยตลอด ท่านจะเห็นได้ว่าโอ้โห ของเขาเจริญเจริญมากจริงๆเลยทีเดียว นั่นก็ เป็นเรื่องที่ ทำให้ผู้คนทั้งหลาย ที่ยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของแอฟริกาใต้เนี่ย ได้ทราบว่า